ราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ล่าสุดประจำวันที่ 31 มกราคม 2565 ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายใน ก่อนจะไปรับชมรับฟังข่าว ฝากพี่ๆน้องๆทุกท่านกดติดตามให้ช่องราคาสินค้าเกษตรวันนี้ด้วยจ้า ไปรับชมรับฟังข่าวกันเลยสำหรับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ราคาในประเทศ จังหวัดเพชรบูรณ์ผู้ค้าท้องถิ่น ข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน 30% ราคาอยู่ที่7บาท50 สตางค์ต่อกิโลกรัม ข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน 14.5% ราคาอยู่ที่ 10 บาทต่อกิโลกรัม ราคาโรงงานอาหารสัตว์ความชื้น 14.5% อยู่ที่ 10บาท70 สตางค์ถึง 10บาท90 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ราคาส่งออก FOB วันนี้ไม่มีนะคะงด ส่วนราคาขายล่วงหน้าตลาดชิคาโก ราคาปรับขึ้นไม่ว่าจะเป็นกิโลกรัมตันแล้วก็บูเซน เรามาดูที่กิโลกรัมก่อนเลย ราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่8บาท33 สตางค์ต่อกิโลกรัม ส่วนตัน ราคาปรับขึ้นมาเช่นกันอยู่ที่ 250.38 US ดอลลาร์ต่อตัน บูเซนราคาปรับขึ้นมาเช่นกันค่ะอยู่ที่ 636 เซนต่อบูเซน หมายเหตุ ราคาโรงงานอาหารสัตว์รับซื้อเป็นราคากรุงเทพและปริมณฑลค่ะ ย้ำเตือนพี่ๆน้องๆชาวไร่ข้าวโพดอีกหนึ่งครั้งเนาะ หากไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการขาย ให้ไปแจ้งที่สำนักงานพาณิชย์ในจังหวัดที่ท่านอาศัยอยู่ ที่ท่านปลูกข้าวโพดอยู่ได้เลย หรือสามารถโทร 1569 เพื่อที่จะแจ้งว่าเอ๊ะราคาจังหวัดนี้ทำไมต่ำจังเลย ให้เจ้าหน้าที่เขาไปเช็คดูนะคะสำหรับคลิปนี้ แอดมินขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย